ค่ะเราจะมาทำเค้กโอวัลตินแบบง่าย ๆกันนะคะ อย่างแรกก็ต้องมีถ้วยกับช้อนส้อมนะคะ แล้วก็ไข่แล้วก็โอวัลตินค่ะ ก็จะมาเตาะกัน
มันมีแป้งอ่ะ
ใช้แป้งก็ได้นะคะ
เดี๋ยวมันแห้งติดตั้งอย่างเดิมอ่ะ
ไม่เป็นไร ตั้งไว้ ก็จะแกะโอวัลติน
อ้าวแล้วอย่างนี้มันก็ไม่ต่อเนื่องอะดิถ้าจะไปเวฟอะ
ก็สต็อกเอาไว้
ไม่ใช่สต็อป
ใส่โอวัลตินให้หมดเลยก็ได้นะคะ
โอนไปโอนไปเดี๋ยวพูดไม่ได้นะแบบนั้น
อืม จากนั้นนะคะเราก็จะ
แล้วหน้าเด้งตอนไหนวะน่ะถึงหน้าแข็งติดอ่ะ
มาแล้ว
เอาออกมาออกมาลุกติดลุกติดเขาเหรอเอาออก
อืม
โชว์ไข่ด้วย
นะมันขาชอบแย่
มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ
เอาพอลิงส่งไว้ข้างๆนะ
จากนั้นเราก็จะเอาไปเวฟสามนาทีนะคะ
ลิงไม่เด็ด
ออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ จะไม่สวยแต่อร่อย
อะไร
นี่ไง
หน้าตาแบบ
ไอ้เค้กแรงมันนะ
มันสุกแล้วเหรอ
สุกแล้ว
อร่อยค่ะร้อน
อร่อยอร่อยกว่าร้อนให้กันดีชิมดิ